นี่ค่ะรถกำลังจะมา เอ่อกำจัดไอ้พวกเห็บพวกหมัดอะให้มะลิมะลิมีเยอะมากเลยอะ แล้ว มันแบบว่ากันแค่แค่แค่เกาอะค่ะเนาะเนี่ยอันนี้เราเพิ่งซื้อมาเรายังไม่เคยลองนะตัวนี้ ซื้อมาเมื่อวานนะคะที่บิ๊กซีไม่ใช่บิ๊กซีตรง แถวริมน้ำอะค่ะ นะ มีงานอยู่นะคะแล้วเขาก็ลดราคาอยู่ไม่รู้นะลดราคาหรือเปล่าไม่รู้นะร้อยแปดสิบบาท เป็นน้ำยาฉีดพ่นนะคะ จะมาฉีดมะลิค่ะ ฆ่าเห็บก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยพ่น พ่นครีมใส่เดี๋ยวมะลิอยู่เฉยๆปิดตาก่อนเดี๋ยวครีม
จะเป็นอะไรกับ
เดี๋ยวมันจะเข้าตา
มันจะเป็นอะไรหรือเปล่า
กลัวครีมมันจะเข้าตามะลิด้วย เพราะว่าเราซื้อมาสองอย่างค่ะเป็นตัวพ่น แล้วก็ ตัวกำจัดเห็บ อ่ะ เดี๋ยวนะ มะลิอยู่เฉยๆนะ เอาไม่ได้เปิด อืม
มันแสบมันหรือเปล่า
อย่าเอา <laughs> มะลิเปิดตาบอกว่าอย่าเปิด เออ มะลิมีเยอะมากเดี๋ยวนะเดี๋ยวมะลิมะลิอยู่เฉยๆอยู่เฉย
กลัว
Frótale bien, sin miedo, Ro. Ro,
ๆฮะ
frótale bien.
มูโชเหรอ
Frótale con las manos para arriba, para abajo.
อ่าขโมยสิ
Sí, pero fuerte, bien. Sí, fuerte.
เยอะมากมะลิมี โอ้ยแบบ ทั่วตัวเลยอ่ะโอ้ย อันนี้เขาบอกว่าให้ทิ้งไว้สักแปดชั่วโมงไม่ต้องล้างนะ เราจะลองดู เพราะว่า
อยู่ ทั้งคืนเลย
เราซื้อมาอีกตัวหนึ่งก็ อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมะลิมะลิอยู่เฉยอย่าไปเลียนะเดี๋ยวเดทมองเทง แต่กลิ่นไม่เหม็นอยู่นะ อยู่เฉยเฉยเดี๋ยวจะ ได้หายคันไม่ต้องมานั่งเกา มาลิ ไม่ทำอะไรหรอกนะ จะไปไหนมาเลย เฉยเฉย เยอะเหลือเกินจริงๆมาท้องเองอะมีไหม ทรมานหมาเนี่ย <laughs> มิสเตอร์บอกว่าให้ทำแรงๆเราก็ไม่รู้นะ กี้กลัวน้ำยามจะกระเด็นใส่ตามะลิ เดี๋ยว จะไปไหนมานี่ ยังไม่เสร็จ เท้าเองเนี่ยกินเยอะ มาเนี่ย มาลิ เดี๋ยว ตรงก้นหน่อย อันลิ เดี๋ยวมันจะโดนหน้าเองเงยหน้าขึ้น อ่ะเรียบร้อยแล้ว
ไอ้แก๊ปอ่ะ คนแม่งเยอะ
อ่ะ เอา
แก๊ปอ่ะ
มา เอาแก๊ปมา เอาแก๊ป จับมาพ่อ
เป็นอย่างนั้นที่
แต่นี่ตัวค่ะอันนี้ชื่อก๊อบแก๊ปนะตัวผู้ ก๊อบแก๊ปนี่มีลูกแล้วนะเพิ่งออกลูกไป ยังไม่ได้ไปดูลูกก๊อบแก๊ปเลยเป็นไงบ้าง
โอ้ไปดูแล้วอ่ะ น่ารักตัว
ชื่อว่าว่า
ตัว ตัวที่โป้มือ
อยู่เฉยก๊อบแก๊ปอยู่เฉยอืม
พ่อก็ยังไม่ได้เห็นเลย
อยู่เฉยเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้ ตัวจะได้สะอาด จะได้ไม่มีเห็บหมัด เฉยๆก๊อบแก๊ป
น้ำอะไรไม่ไหลเขาก็ทำอะไร
อืม แหมจะมากัดทำไม เอ๊ะ กับกับมันยังดุ
หมัดตายมันกัดใจแล้วนะ
มันจะกัดหนูที่นี่
เออ ครับ เป็นไง
ดุจัง เอ๊ะ
อื ม มันแสบมันว่ะ
มันไม่ได้เป็นอะไรมันไอ้นี่มัน มันไม่แสบแล้วน้ำยาเนี่ย
จะดุแล้วแล้วก็กระทืบ
เอ๊ะ
Te va a morder, eh.
จะช่วยเนี่ย
ปล่อยมันหมัดกินตาย
เดี๋ยว
กระทืบแม่แล้วมึง ดุดีแท้
อาบน้ำหน่อยเองไม่เคยอาบน้ำไอ้บ้า เออ
เอ๊ะ ไหนจะดู ปาดแม่ ไปฝ้ายไปเลือกไว้แล้วมันเลี้ยงมา เอ๊ะมันจะไป
อื ม มาเนี่ยเช็ด อย่ามากัดมือนะ ขาเองอ่ะยิ่งเยอะมาซอกเล็บเนี่ย ฉีดให้มันตายให้หมด
ปนกันไป
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเอา ไป